เรื่องเดิม ทำหลังคาต่อ เอ่อเอาง่ายๆคือตอนแรกผมกะว่าจะซื้อเหล็กหลังคาตอนนี้ตัวโครงอ่ะเรียบร้อยแล้ว แต่ก็กะจะซื้อเหล็กหลังคาสำเร็จรูปมา มาใส่นะครับ ถูกๆที่สุดนะที่ดูนะถูกๆที่สุดก็ประมาณ สองพัน สองพัน ต้นๆจนถึง จนถึง สามพัน นะครับไม่ได้แพงมากแต่ สองพัน ต้นๆจนถึง สามพัน ถึง สี่พัน อะไรประมาณนี้ผมตั้งไว้ตอนแรกอะก็คือ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับค่างบการ ซื้อเหล็ก ช่วงนี้เศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันก็ไปเรื่อยๆนะ รายได้เนี่ยได้ รายได้เอาพูดถึงรายได้ก่อนมันได้แบบชัดเจน แน่นอนอยู่แล้วแต่รายจ่ายมันเยอะกว่าในบางในบางช่วงบางตอนหรือบางส่วน นะรายจ่ายมันเยอะกว่าเยอะ เสร็จ พอรายจ่ายเยอะกว่าเยอะ อะไรที่ save ได้ผมก็อยาก save ลองคำนวณแล้วลองคำนวณแล้วหลายๆอย่างซื้อเหล็กมันก็ได้สำเร็จรูปมาถึงก็ใส่เลยสวยดีครับ แต่มันก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ผมเลยเช็คเช็คว่าเออซื้อเหล็กมาทำเองต่อดีไหมลองเช็คแล้วลองว่าถ้าคิดว่าทำอย่างนี้มันอาจจะไม่สวยเท่ากับงานที่สำเร็จรูปมาแต่ ผมอะความตั้งใจเดิมก็คือทำเพื่อไว้วางของอะไรได้หนึ่งสองผมขึ้นไปนั่ง <laughs> เอาขึ้นไปนั่งก่อนนะขึ้นไปนั่งจริงขึ้นไปนั่งถ่ายวิวถ่ายคลิปหรือผมทำกิจกรรมเวลาผมไปเที่ยวแหละผมผมตั้งใจทำเหล็กหลังคาเพื่อรับน้ำหนักผมได้ นะน้ำหนักผมนี่ก็ยังน้อยกว่าแปดสิบอัพอะนะรับน้ำหนักแล้วขึ้นไปนั่ง ชิวๆถ่ายคงถ่ายคลิปบนหลังคาอะไรผมได้แล้วประมาณนั้นนะค่าเหล็กแล้วเรารู้แล้วเราทำผมซื้อมาเส้นเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ผมไปเช็คราคา
ทำตัวโครงได้ ผมเลยอย่างนั้นก็ผมไปซื้ออีกสักสามเส้น นะถ้าบทสรุปผมไปซื้ออีกสามเส้นจำกัดมากนะตอนนี้ช่วงกลางเดือน
งบประมาณ
ช่วงกลางเดือนนี้พอมีเงินออกนิดนึงนิดนึงไม่ได้เยอะงบประมาณจำกัด เลย ด้วยความที่ผมอยากทำนะถ้าบอกจริงก็คืออยากทำแล้วก็อยากทำด้วยฝีมือตัวเองเรื่องหลักๆแต่ก็ต้องดูว่าทำแล้วมัน มันถูกใจไหมนะครับประมาณอย่างนั้น ก็นี่คิดแล้วว่าใส่เหล็กโอเค ผมถูกใจแต่เป็นงาน DIY นะครับแต่พองาน DIY เนี่ยมันมีอะไรที่ ไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวคือใช้ของที่ผมหาได้แล้วก็ ในความคิดของตัวเองคิดเองเออเองแล้วก็เหมาะที่สุด <laughs> ไทยวัสดุแล้วนะ <laughs> ดีว่าผมอยู่ในเขตอาณาเขตใกล้ๆห่างกันไม่เยอะครับสามสี่ห้าโลสามสี่ห้าโลนะครับโดยโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ง่ายๆจัดไป ชั้นบนยังปกติไอ้ชั้นสองบ้านเอ็มพียน แต่ที่นี่ ผมสั่งของก่อน สั่งเหล็กครับสั่งเหล็ก ถ้ามีเหล็กอยู่ใกล้ๆแล้วก็โอเคโอเคผมว่าผ่านนะครับที่จะมาซื้อของ เหมือนเดิมครับมันซื้อเหล็กตะวันไหนเนี่ยฮะ เหล็กมีปกติด้วยนะอันนี้สีดำ ตัวนี้ถูกกว่า เห็นไหมไซส์ มีด้วยนะเนี่ยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กนี่ก็เข้าท่านะ แต่เป็นแป๊บไงมันเป็นแป๊บลง อัตราการขึ้นสนิมค่อนข้างเยอะกว่าในความคิดผมนะถูกกว่าครับ ร้อยห้าสิบห้านิดหน่อย นี่ตัวที่ผมซื้อตัวนี้ ตั้งงบไปหนึ่งพัน ซื้อเหล็ก หลักๆเหล็กก็ ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยอันนี้แปดร้อยแล้วก็ ตัวจุ๊บอะไรต่างๆตัวน็อตเดี๋ยวสีผมว่าอยู่หนึ่งพันพอดีแล้วฮะ เดี๋ยวดูว่าจะหนึ่งพันเป๊ะไหม ผมพยายามไม่เกินงบหนึ่งพันนะเพราะว่า มีงบแค่หนึ่งพัน น่าจะเสร็จเรื่องของโครงหลังคายังเหลือน็อตนะครับน็อตต้องไปเช็คว่าใช้กี่ตัวผมใช้เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเหล็กกันไปรับเหล็กกัน เดี๋ยวมันที่บอกแล้วนะถ้ารถ มีหลังคาถ้าธรรมดาอย่างนี้ ถามว่าทุบได้ไหมมันทุบได้แต่ก็ต้องเอาผ้ารองแล้ว ตัวนั้นต้องเอาผ้ารองแล้วก็มัดมาท้ายนะครับดึงมาท้ายแล้วดึงไปหน้าถ้าเป็นกระบะนะฮะการมาซื้อของเองการมาซื้อเหล็ก การมาซื้อ รถกระบะทั่วไปทุกเหล็กถ้าว่าไม่มีหลังคามาทุกได้รองผ้า นะครับรองผ้าตรงนี้นะผมว่าเนี่ยตอนเคบเนี่ยรองผ้าแล้วก็ดึงไปด้านหลังแล้วก็ดึงมาด้านหน้าอาจจะสูงสูงหน่อยของผมไม่ต้องขึ้นหลังคาไปแล้วเดี๋ยวผมจะยึด ยึดกับโครงหลังตรงโน้นนะครับแล้วก็ดึงไม้หน้าที่สุด ผูกยึดกับไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย ฝั่งด้านโน้นมันจะได้ไม่มันจะสะบัด นี่บอกเพื่อนๆนะจะสะบัดมากสะบัดปั๊บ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 จนต้องต้องดึง ต้องดึงแล้วก็ดึงหลังให้แน่น แล้วข้างหลังมันจะได้ไป ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะเนี่ยพี่เขาผูกอันนี้ไว้ให้ดีเลยสีแดงๆนะร้านก็ทำไว้ดีนะ เดี๋ยวเพื่อนๆผูกหลังก่อน ตัวนี้อัดเลย นะ อัดตามเหนียวเลยฮะ อัดเต็มเหนียวไปเลยเนี่ยยึดคันล่างคันบนแบบเต็มเต็มไปเลย ยังไงต้องแข็งแรงไว้ก่อน แข็งแรงแบบสุดๆนะท่านนะ ท้ายอย่าล้ำไปเยอะอย่าล้ำไปท้ายหน้าดึงหน้าหน่อย ไม่ต้องแน่นมากนะข้างหน้าเนี่ยก็คือกัน กันกันอย่างน้อยกันเขาสะบัด นี่เรื่องจริงนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วมาทุกแล้วก็ ก็เล็กยาวหกเมตร หกเมตรทุกได้สบายครับ นับไปหน้าได้อีก แต่ก็ผมเผื่อมากเลยหลังย้ายสะบัดเยอะ นะกันย้ายลัน นี่น้องเขาติดพลาสติกสีแดงให้ เจ๋ง นะฮะ มันได้ดึงเนี่ยตอนกระแทกเนี่ยปึ๊กปึ๊กครั้งที่แล้วนี่ คือมันสะบัดพอมันสะบัดอะ ถ้านึกภาพออกไหมมันเสียวยิ่งสะบัดมากๆคือสะบัดขึ้นลงดึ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 งเนี่ย โอกาสที่มันจะ หลุดข้างหลังหรือคลอนแล้วแต่เนี่ย มันมาก แต่ตอนนี้คือผูกอย่างนี้โอเคแล้วแล้วด้านหลังก็ ยึดได้แบบสบายสบายนะครับมีเหล็ก เราต้องระวังรถใหญ่นะเขามีสีแดงทุกกลางวันสีกลางคืนของติดไฟนะท่าน ตอนนี้เรื่องจริงโอเค บานไปสองร้อยครับผม <laughs> งบตั้งไว้พันหนึ่งแต่บานไปสองร้อยนะครับคือ ซื้อของทุกอย่างครบแล้วแล้วก็พร้อมติดตั้ง ประกอบพร้อมติดตั้งบานไปที่สองร้อยบาท นะครับสองร้อยบาท ตั้งไว้งบไว้หนึ่งพันบาทนะครับตั้งไว้คือ คาดการณ์เพราะว่าของเวลาไปซื้อจริงๆอ่ะ ของตัวหลักๆอ่ะมันมันคาดการณ์ได้แต่ตัว บางตัวนี่คือ บางที่เราหาไซส์ไม่ได้นะครับหาน็อตแบบไซส์ที่ต้องการไม่ได้ บางตัวหาอุปกรณ์ที่ต้องการไม่ได้ DIY นี่มีความสุขที่จะทำนะครับแต่ว่าเหนื่อย <laughs> เริ่มทำก็เหงื่อไหลครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ทำเรื่อยๆนะครับตัดเหล็กก่อนตัดเหล็กเสร็จวัดเหล็กเสร็จพ่นสี พ่นสีเสร็จปั๊บประกอบ นะครับ พ่นสีแห้งประกอบอาจจะทำติดไม่รู้ที่นะอาจจะติดตอนกลางคืนหรืออะไรก็หรือว่าอาจจะพรุ่งนี้เช้าเพราะวันนี้ก็ติดเที่ยง ต้องทำเรื่อยๆครับเพราะว่าอายุมันเยอะเหนื่อย นี่อุปกรณ์เยอะแยะเลยเครื่องมือ ติดรถอยู่ตลอดครับเครื่องมือผมก็เป็นเครื่องมือที่ผมทำเองได้คน ที่รักการทำงานแบบ DIY นะเพื่อนๆนะมันก็จะได้ ความรู้สึกแบบเออ อยากจะทำอ่ะ ตอนนี้ขอตัดเหล็กเก้าสิบสองเส้นก่อนครับเพื่อ ถึงกับกลางเลยทีเดียวดีว่ามันเป็นเหล็กกวันในนะครับมันน่าจะมีผสมผสมของ ผมไม่รู้ดิผสมอลูมิเนียมป่ะใครผู้รู้บอกด้วยนะกวันไหนผสมอลูมิเนียมด้วยหรือเปล่า ไม่ตัดง่าย เนี่ยเศษที่เหลือหลักๆก็คือเส้นนี้ อันนี้ใช้หมดครับผม เหลือเส้นหนึ่งในเหล็กสี่เส้นคือ กะแล้วว่ามันต้องตัดย่อยแต่ว่าใช้ได้มากที่สุดสามเส้นซื้อมานะครับ เส้นแรกใช้หมดทั้งเส้นเลย เส้นแรกนะแต่สามเส้นเนี่ยมันมีเศษเล็กเศษน้อยที่เราต้อง เอามายึดประติดประต่อนะครับได้ทั้งหมดตัวนี้ สิบเส้นใช่ไหมสองสี่หกแปดสิบนี่ตัวขวางนี่ตัวคาน ขวางเป็นนั่งเลยนะไปไปเสริมอีกครับสิบเส้นรวมของเดิมที่ใช้นั่งจริงตัวยึด หนึ่งสองสามอีกสองเส้นได้สิบสอง เดี๋ยวไปตี ให้ถี่มากที่สุดเลยนะเท่าเท่าเท่ากัน แล้วก็ อืม เจาะยึดติด ถึงตัวขอบเบิร์นได้ได้รูปแบบมาคร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองประกอบไม่ใช่ลองประกอบดิไปประกอบรูปคร่าวๆไปดูก่อนนะครับผม แบบง่ายนะฮะโดยใช้เหล็กอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวพ่นสีเจาะยึดติด ตามที่เราคิดเองเออเอง <laughs> อ๋อมีตัว หกจุดแปด ด้วยตัว หกจุดแปด อยู่ไหน เดี๋ยวผมลองเอา เอาขึ้นประกอบที่เป็นตัววางแบบธรรมดาก่อน ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนตั้งก่อนโอเคโอเค กลัวมันหล่นไปจริงๆจับมือก่อน นี่ครับผม ไอตัวหลังนี่เดี๋ยวตั้งข้างบนนี้นะเดี๋ยวเจาะหัวน็อตให้ลงเข้าที่แล้วก็มันจะปิดท้ายสองตัว เนี่ยตัวหลังนี่คือปิดท้าย มันจะมิดอ่าหล่นจริงด้วย หล่นจริงด้วย มันจะมาปิดท้ายอย่างนี้นะเพื่อนนะนี่ ยิงปิดในฮะโดยประมาณโดยประมาณอย่างนี้ สองอัน นะครับพ่นกันต่อ สีสเปรย์ดำด้านครับผมก็ เอาที่ผมใช้งานแล้วกันนะเพราะมันหลายยี่ห้อนะเกรดที่ดีก็ราคาค่อนข้างจะแพงแหละนะครับ สีสเปรย์เกรดที่ดีค่อนข้างจะแพงแล้วการพ่นสีตัวของสีสเปรย์หัวฉีด เนื้อสี ผมซื้อวันก่อนไปซื้อมิสเตอร์ DIY มาหนึ่งกระป๋องราคาก็น่าจะแพงกว่า หกสิบห้ามั้งไม่ผมไม่แน่ใจ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ของมิสเตอร์ DIY แล้วก็มันไม่ เนื้อสีมันไม่ออกฮะมันเหมือนกับหัวมันอุดตันหรือยังไง แต่ถ้าผมเอาเอาที่ผมนะเอาที่ผมเคยใช้แล้วกัน ผมว่าโกบี โกบีครับโกบี ราคาถูกแล้วก็ พ่นสีได้หมดกระป๋อง เก็บไว้เป็นเดือนยังมาพ่นได้เลย <laughs> นึกออกไหมเก็บไว้เป็นเดือนแล้วยังมาพ่นได้เลยผมยังไม่เจอปัญหาของโกบี นะครับเพราะว่าโกบีนี่คือราคาถูก อ่าหลักๆก็คือเนี่ยดำด้านเนี่ยหกสิบบาท อาจบางที่หกสิบห้ามั้งผมซื้อร้านก็หกสิบโกบี ยี่ห้ออื่นก็แปดสิบแปดสิบห้ามันก็ดีนะ ที โอ เอ อะไรพวกนี้ก็ดีอยู่แล้วมันแพงกว่าไงถ้าเราถูกแล้วก็ใช้ได้ดี พ่นสีหมดกระป๋อง บางทีถ้าสีเหลืออยู่ในกระป๋องอะจะรู้สึกเสียดาย พ่นไม่ออกอะ ด้วยเหตุผลของอะไรเราไม่รู้ในกระป๋องมีเนื้อสีอยู่ถ้าคุณสเปรย์ไม่อยู่เนื้อสีไม่อยู่แต่พ่นสีออกไม่ได้หัวหัวฉีดไม่ดี ฉีดออกไม่หมดกระป๋องรู้สึกหงุดหงิด แต่ถ้าผมแนะนำผมใช้โกบีมาเนี่ย ราคาหกสิบบาทนะครับนี่ตัวนี้ดำด้านแล้วก็แห้งไวนะครับ Fast Drying ผมแนะนำโกบี แห้งไวพ่นหมดกระป๋องโฆษณาอีกแล้วไหมท่าน <laughs> แต่คือเอางานที่ใช้แล้วก็ ข้างบนก็ใช้โกบี มันพ่นหมดกระป๋องนะท่านถ้าหมดกระป๋องอ่ะมันโอเค เข้าใจไหมตัวแห้งไวและพ่นหมดกระป๋องผม happy คือต้องต้องพ่นเนื้อสีให้หมดกระป๋องได้อะ ถ้าคุณพ่นเนื้อสีหมดกระป๋องได้หมายความว่ามันโอเคไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วพ่นสีไม่หมดกระป๋อง หงุดหงิด นะครับ กะว่าสองกระป๋องนี้พ่นตัวนี้งานนี้ให้เสร็จแล้วก็เหลืออีกกระป๋องไว้เก็บงาน คือพ่นจนหมดกระป๋องนะเอาจริง คือข้อดีของที่ผมที่ผมว่าโกเบมันใช้ดี หัวสเปรย์เขาก็นะมันก็เลอะปกติแต่บางตัวนี่คือเจอเจอมาบางทีราคา เลือดจะเนื้อสีที่มันตกตะกอนนานของค้างสต็อกหรือเปล่า แล้วมันฉีดไม่ออกอ่ะหงุดหงิดมากท่าน เราไม่ได้หงุดหงิดอะไรคือสีเราซื้อมาก็อยาก ให้ เพื่อนนึกออกไหม คือหมดอ่ะให้หมดกระป๋องอ่ะผม เนี่ย ยิ่งเราเราฉีดอย่างเงี้ยเราฉีดแบบ ใช้ของที่ ประสิทธิภาพเต็มที่ <laughs> อันนี้เสียเวลานิดนึงครับผมเสียเวลาเยอะ <laughs> มัวทำงานสองงานเนี่ยไอ้เพื่อนเขาเจาะ ไอ้ตัวนั้นด้วยครับต้องช่วยทำอยู่แล้วก็มันเลย เฮ้ยเหนื่อย double อยู่เหนื่อย double อยู่ ก็เฮ้ย นะเนี่ย เขาอยากจะทำก็ช่วยเขากันไว้นะแต่ก็ ทำเองไม่ได้เต็มร้อยไงงานมันว่าผมต้องไปช่วย นำช่วยทำอยู่ก็ช้านะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เนี่ย กำลังพยายามวางรูปแบบวางอะไรเพราะว่าเวลาเจาะเราจะเจาะเชื่อม เนี่ยหนึ่งสองสามเลยผมกะว่าเชื่อมไปสามตัว นะครับสามตัวติดอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวดูว่า จะอย่างไรนะจะอย่างไรถูกต้องข้างหลัง ข้างหลัง ส่วนทุ่มแล้วกันหนึ่งทุ่มแล้วหนึ่งทุ่มแล้วไม่ไหวแล้วครับไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ วันนี้เผอิญว่าเพื่อนมันทำตัวนี้ด้วยนี่ นะ เพื่อนเขาทำตัวนี้ของเขาก็ซื้อของมาไม่ครบอ่ะให้เขาทำเขาอยากจะทำอ่ะนะ ต้องช่วยขึ้นไปปีนจับไอ้ตัวเพดานอยู่นิดหน่อยนะครับ <laughs> เขาอยากจะเจาะก็ให้เขาเจาะเขาทำของเขาผมก็แนะนำแล้วก็ ช่วยจับช่วยจับของข้างบน แล้วก็มาทำของเองกะว่าจะเสร็จกะว่านะแต่ว่าเรื่องของปัญหาคือดอกสว่าน ตัวตะวันอ่ะ มันชัยเข้าไปตรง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 นี้นี่ปัญหาใหญ่ของมันเลย ตรงนี้ต้องเจาะหนึ่ง สองสามพอฝังเนี่ยแล้วก็การเจาะทะลุตรงนี้ปัญหาใหญ่ ดอกมันร้อนเกินไป แล้วมันก็หัก เลยเจาะไม่เสร็จ เนี่ยเนี่ยเพิ่งไปซื้อดอกมาใหม่ ซื้อมาสามดอกเลยฮะ ตัวนี้ดอกก็ประมาณสี่สิบเจ็ดบาทของ เจ เอ็น ใช้ดีนะคมแต่ว่าอย่ามันร้อนเกินไปเดี๋ยวว่าร้อนก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน นี่ขนาดยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยถามว่าจะเจาะต่อไหมตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว มีแสงสว่างนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถ้าลำพัง เจาะโน่นนี่นั่นแล้วก็ อ่าเลือกไง เก็บงานให้เสร็จเล็กน้อยก็โอเคแต่ตอนนี้ก็คือ ยังเจาะไม่เสร็จเลย ตุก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 เพลงดังจังตุกตุกภูเก็ตตุกตุกภูเก็ตนะจะเป็นตุกตุกที่ดังมากตุมตามตุมตามเลย สามารถเจาะได้ด้านหนึ่ง แล้วไหนไหนจะเหลือกดซิลิโคนอีกป้าป้าป้าเก็บสียังเหลือด้านบนอีก เลยว่าเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ยอมแพ้แล้ว <laughs> ไม่ยอมแพ้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ลงมาเช้าๆเลย ตอนนี้ผมอยากเจาะให้เสร็จนะเจาะให้เสร็จปั๊บเพราะเจาะมันต้องใช้สว่านไฟฟ้า มันไม่ถ้าสว่านตัวอื่นไม่ทานความร้อนนะฮะเจาะเจาะเกิดจากความร้อนเจาะเหล็ก อย่าดูอันนี้กับวันไหนนะมัน มันเจาะยากนะครับเจาะยาก เนี่ยอย่างนี้หลายท่อนไป <sighs> โอเค พรุ่งนี้เช้ามันยังอีกเยอะเอาจริงคือยังอีกเยอะ ไหนกว่าจะเจาะเสร็จแล้วก็ขันน็อตอีกนะครับเก็บน็อตขันน็อตขันหัวน็อตอีกแล้วก็ปิดหัวอีกตีซิลิโคนพ่นสี แต่ดูได้ได้ดังใจครับแต่ก็พรุ่งนี้เช้าแล้วครับ วันนี้ ยอมแพ้ เพราะว่าถ้าทำใกล้เสร็จจะทำทำมันไม่เสร็จก็ นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะต่อพรุ่งนี้จะต่อ ปัญหาคือการเจาะเหนื่อยฮะสว่านก็ร้อน ขนาดสว่านไฟฟ้าใหญ่ <laughs> ยังร้อนแต่เจาะไหวนะแต่ดอกเขาไม่ไหว พอมันร้อนจะจัดเนี่ยซื้อข้าวซื้อส้มตำ ข้าวโพดมาแล้วหนึ่งทุ่มแล้วครับถ้าต่อไปเรื่อยยังไงก็ไม่เสร็จเก็บจบก่อนก่อน